สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ครับวันนี้เขาพาเพื่อนๆมาชม ทุเรียนกันอีกครั้งครับหลังใส่ปุ๋ย เมื่อวันวานครับนี่ครับ ลุงบุญก็พาเพื่อนๆมาชมช็อตใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ หลังใส่ปุ๋ยเสร็จผ่านไปหนึ่งคืนครับ ฝนตกครับ นี่ครับ เศษของปุ๋ยก็ละลายนะครับ มีเหลือเป็นเศษอยู่ครับนี่ครับ เป็นเศษของปุ๋ยครับ NPK สูตร15ครับเห็นไหมครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จ โดนฝนตกครับ ปุ๋ยก็จะละลาย ซึมซับไปบนโคก ใต้วัชพืชที่เรานำมาปกปิดเอาไว้นี่แหละครับ ประมาณสัก7 วันนะครับอาการเหลืองเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ นี่ก็เป็นอาการของทุเรียนที่ขาดปุ๋ยนะครับ มาบำรุงกันใหม่โดยการใช้สูตร15ครับของลุงบุญใช้สูตร15ปกติจะใช้933นะครับ วันนี้ ปุ๋ย สูตร15นำมาใส่เพื่อบำรุงอาการ ขาดปุ๋ยขาดธาตุอาหารหลักครับ3ตัวครับ NPK ครับ ใส่บำรุงเข้าไปครับ อีกสัก7 วันครับผ่านไปก็จะใส่933พร้อมน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ วันนี้มาสร้างธาตุอาหารหลักมาเสริมธาตุอาหารหลักให้เขาก่อนครับ นี่ครับใส่ไปเมื่อวันวานครับ หลังใส่เสร็จฝนก็ตกครับ ปุ๋ยก็ละลายถือว่าเป็นโชคดีของเราครับ เพื่อนๆก็คงเห็นใน ช็อตที่แล้วนะครับที่ผ่านมาครับ ลุงบุญก็ได้นำปุ๋ยสูตร15สูตรเสมอครับสีฟ้า นำมาใส่เพื่อนๆได้เห็นนะครับวันนี้ หลังจากใส่ไปเมื่อวานครับ ผ่านไปแค่หนึ่งคืนก็คงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเมื่อผ่านไปประมาณสัก5 วันหรือ7 วันครับ ปุ๋ยก็จะทำหาน ทุเรียนก็จะเขียวขึ้นกว่านี้นะครับ ลุงบุญไม่เร่งนะครับไม่รีบไม่เร่งไม่เน้นการเร่ง นะครับ จะให้เขาเติบโตไปแบบธรรมชาติครับไปเรื่อยๆ ถ้าเร่งจนเกินไป ยอดก็จะ อ่อนตัวนะครับ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆครับ จะใช้แบบแนวธรรมชาติครับ อาการขาดปุ๋ยของลุงบุญนะครับเกิดจากการ ติดภารกิจต่างจังหวัดนะครับ ประมาณเกือบ1 เดือนนะครับ 2-3 อาทิตย์ ทุเรียนต้องใส่ปุ๋ยทุก 7 วันนะครับลุงบุญจะเน้นทุก7 วัน 10 วัน ใส่ไปเรื่อยๆครั้งละนิดละนิด แต่เมื่อเราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ อาการแบบนี้ก็เกิดขึ้นครับอาการเหลืองครับ ก็ขาดธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองไปในตัวเลยนะครับ แต่โชคดีครับน้ำ ไม่ขาดเพราะว่าฝนตกอยู่เรื่อยครับ นี่ครับ ก็ได้นำปุ๋ยสูตร15สูตรเสมอ เป็นธาตุอาหารหลักนะครับมาเสริมนะครับมาเสริม ปรับ การขาดปุ๋ยอาการใบเหลืองบ่งบอกถึงอาการขาดปุ๋ยนะครับเพื่อนๆครับ การฟื้นฟูการ ปรับตัวใหม่ก็ใช้สูตรเสมอเลยนะครับ เพื่อปรับ สภาพให้เขาคืนสู่ปกตินะครับ หลังจากใส่สูตร เสมอสูตร15หรือว่าสูตร16แล้วนะครับก็ หลังจากนั้น7 วันก็นำ สูตร933นะครับพร้อมน้ำหมักจุลินทรีย์มาลด ราดให้เขานะครับเพื่อเสริม ให้เขาได้แตกรากแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนน้ำก็เป็นปกติครับทุกวันครับตอนเช้าๆต้องมาลดให้ประมาณสัก15 นาทีถึง ครึ่งชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ขึ้นกับบรรยากาศนะครับขึ้นกับอากาศถ้าอากาศร้อนเยอะ ดินแห้งเยอะก็ ประมาณ1 ชั่วโมง แต่ถ้าอากาศดี ดินแห้งไม่เยอะก็ประมาณ15 นาที ถึง20 นาที แต่ถ้าช่วงดูขนแบบนี้นะครับไม่ต้องครับ นี่ลุงบุญนำปุ๋ยมาใส่ ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วครับ ในช็อต ก่อนหน้านี้นะครับ ผ่านไป1 คืนครับปุ๋ยก็ละลายจนหมดนะครับ อาจจะมีหลงเหลือกากปุ๋ยอยู่บ้างครับ นี่ครับ7 วันผ่านไปนะครับเดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิปเพื่อนๆได้ดูอีกครั้งครับ ว่าอาการ เหลืองๆแบบนี้จะ หายไปหรือไม่นะครับ ครับ ก็นี่เป็น วิธีการแก้ ใบเหลืองของลุงบุญนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ เม้นกันเข้ามานะครับ เม้นกันเข้ามา แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันครับ ลุงบุญย้ำนะครับ การปลูกพืชผักผลไม้ ขึ้นอยู่กับ บรรยากาศ อากาศภูมิประเทศสถานที่นะครับ ดินสภาพดินนะครับอาจจะไม่เหมือนกันทุกที่นะครับ บางที่อาจจะ ให้น้ำน้อยปุ๋ยน้อยก็โตดี บางที่ให้ น้ำเยอะปุ๋ยเยอะ ก็ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ ของบุญตรงนี้นะครับ พื้นที่ ดินเหนียวปน ทรายอ่อนนะครับ จะขาดปุ๋ยจะขาดธาตุอาหารหลัก เยอะนะครับ จะไม่ค่อยมีธาตุอาหารหลักครับ ทุเรียนเขามักจะชอบ ดินที่เป็นลูกรัง หรือว่าเป็นหินอ่อนๆนะครับเป็นหินผุนะครับหินผุ จะชอบมาก แต่ดินเหนียวปนทรายอ่อนๆแบบนี้นะครับ มักจะไม่ค่อยมีสาร อาหาร ในดินสักเท่าไหร่นะครับ อาการเหลืองเหล่านี้ก็จะ มักจะเกิดขึ้นบ่อย ก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันเยอะนะครับ ต้องปรับ ค่าของดินนะครับ จำพวกเน้นปุ๋ยคอก ปรับสภาพดิน เน้นเศษวัชพืชนะครับนำมาใส่เพื่อ ให้กลายเป็นปุ๋ยนะครับให้กลายเป็นปุ๋ย นี่ครับคือ การดูแลทุเรียนนะครับ ต่างที่ต่าง บรรยากาศต่าง สภาพดินนะครับ การเติบโตจึงไม่เหมือนกันการดูแลจึงไม่เหมือนกันนะครับ ครับ ก็ฝากกำลังแรงใจนะครับ ให้กับคนทำคลิปครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องลุงบุญจะขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับท้ายนี้ ขอไว้พรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีแต่ความสุขครับ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ อย่าลืมเม้นแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ จากช่องลุงบุญพาชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ